เป่าหมดแล้วครับเก้าสิบนาทีครับ เพื่อนตำรวจกับ เอส ซี เมืองทองยูไนเต็ดเสมอกัน ศูนย์ศูนย์ ครับเดี๋ยวเราจะได้ดูการต่อเวลาอีกสามสิบนาทีครับ
จบเก้าสิบนาทีครับ สโมสรเพื่อน
ขึ้นมาครับสนยู ล็อกหลบมาลุยจริงครับเคยกลับหลังมาอานันต์ อานันต์ไหลมา Tana Chanabut พลิกไปได้แล้วชนะขวาชนะยิงลูกนี้เอาแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ เพื่อนตำรวจได้ประตูขึ้นนำครับ Tana Chanabut โอ้โหเปิดโอกาสให้เน่งๆแบบนี้ก็ยิงไม่พลาดครับเช็ดคานเข้าไปเลย
โอ้โหลูกนี้นี่ลูกยิงผีตัดยัดมาแล้วครับ โอ้โหดูป้อแป้ดูป้อแป้พลิกไปพลิกมายิงเช็ดคานเข้าไปเลยครับ ทำได้ครับโอ้โหขึ้นนำในช่วงเวลาที่ดีมากๆครับเหลือเวลานิดเดียวครับประมาณห้านาทีเท่านั้นเอง
สโมสรเพื่อนตำรวจได้ประตูขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ ผู้ทำประตูหมายเลขสิบเอ็ด Tana Chanabut
โอ้เรียกว่า
โอ้โห
มาเรียกว่า ตอนวิทยาศักดิ์เองก็ตาแล้วเรียกว่า งงเลยครับตรงนี้เพราะว่าจังหวะของชนะนะเปิดให้ยิง โอ้โห อยู่ห่างชนะเกินไปครับแนวรับของทางเมืองทองเอาแล้วครับเกมน่าสนใจเพื่อรวมน้ำหนึ่งศูนย์ครับ
ดูภาพช้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวแรกเข้าพรวดไปหน่อยครับโอยามะแล้วโดนยิงโอ้โหไดชูดเลยครับบอลมุดเช็ดคานเข้า อืมน่าจะเป็นคิมมากกว่าครับคนที่เข้ามาขวางแล้วเข้าไม่อาโอยามะถูกแล้วครับคนที่เข้ามาขวางไม่สุดนะครับ โอ้โหเกมที่เกมที่รอคอยเลยครับประตูที่รอคอยของเพื่อนตำรวจเลยครับ
บาเซลอสไขว้มาสวยครับอนันต์อนันต์เปิดข้ามมาเลยมาที่ชนะครับตัวตัว ชนะลูกนี้หาบอลจี้เข้าไปชนะกระชากหนีเลยครับชนะจากสวุฒิแล้วหนีแล้วยิงลูกนี้สองศูนย์ครับ
โอ้โห
ปิดกล่องครับ Tana Chanabut โอ้โหเป็นคนเดียวสองประตูครับเป็นฮีโร่เลยครับเกมนี้ แม่เป็นจังหวะที่บอกว่าปิดกล่องแล้วก็ ปิดจบเส้นทางในถ้วยนี้ครับของเมืองทองยูไนเต็ดไปแล้วครับ
โอ้โหล่อเป้าเลยครับ แม่สราวุธเนี่ยสราวุธทำได้เป็นแค่ประคองนะครับอาจจะเรี่ยวแรงหมดแล้วด้วยแล้ว
สโมสรเพื่อนตำรวจได้ประตูขึ้นนำสองประตูต่อศูนย์
ความสามารถเฉพาะตัวสปีดต้นเป็นรองทุกอย่างแล้วธนาจัดให้เลยครับ
ผู้ทำประตูหมายเลขสิบเอ็ด
เลี้ยงจี้เข้าเสาแรกลูกเก่งนะครับแล้วยิงเรียดเข้าไปครับ ปิดเกมนะครับสองประตูต่อศูนย์ครับ
โอ้โหแล้วเล่นสิบคนครับเพื่อนตำรวจที่สำคัญ อืม
สองตัวสำรองนะครับอันนันเปิดธนาปิดครับ
หนุ่มเปิดดีด้วยครับแล้วดูจังหวะของธนานี่นิ่งจริงนะครับ ลากจี้เข้าไปเจอสวุฒิหนีกระชากที่หายเลยครับแล้วก็ยิงลอดขา
เสาแรกปิดไม่มิดนะครับโดนเลยครับ
อืมก็เป็นประตูที่สองก็เป็นจังหวะของเกมด้วยครับเมืองทองต้องพยายามบุก หนักเพื่อจะประตูคืนนะครับ